การหาจุดศูนย์กลางและรัศมีของวงกลมนะคะ การหาจุดศูนย์กลางและรัศมีของวงกลมนะคะ ถ้าหากว่าวงกลมที่ให้มาอยู่ในรูปแบบทั่วไปของวงกลม ในลักษณะสมการรูปแบบนี้นะคะ เขาเรียกสมการรูปแบบนี้ว่าอะไรลูกจำได้ไหม อ่า เขาเรียกว่าสมการรูปแบบ สมการ วงกลม รูปแบบ ทั่วไปนะคะ สมการรูปแบบนี้นะคะ นักเรียนจะสามารถที่จะหา จุดศูนย์กลางและรัศมีได้จากสูตรดังกล่าวนี้นะคะ วงกลมนะคะ จุดศูนย์กลางของวงกลมก็คือ เอช เค มีค่าเท่ากับลบ a ส่วนสองกับ b ส่วนสองนะคะ ซึ่ง a กับ b นะคะ ก็คือ ได้มาจาก a คือสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปร x แล้วก็ b คือสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปร y นั่นเองนะคะ แล้วก็มาใส่ใน ในนี้นะคะ ก็จะได้ว่า เอช เค มีค่าเท่ากับ ลบ a ส่วนสองกับลบ b ส่วนสองนะคะ แล้วก็รัศมีนะคะ เกิดมาจาก square root นะคะ h กำลังสองบวกด้วย k กำลังสอง ลบด้วย c กำลังสองนะคะ เอช เค นะคะ ก็มาจาก อันนี้ที่หามาได้นะคะ แล้วก็ c นะคะ ก็เกิดมาจาก c ตัวนี้นี่เองใส่เข้าไปนะคะ แต่ว่ามีเงื่อนไขว่า h กำลังสองบวกด้วย k กำลังสองลบด้วย c นะคะ จะต้องมีค่ามากกว่าศูนย์นะคะ อันนี้คือเงื่อนไขของเขา การหาในลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นการหาโดยใช้สูตรนะคะ อ่า อันนี้ก็คือวิธีที่หนึ่งนั่นเอง แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นการหาโดยใช้ วิธีการจัดรูปให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์นะคะ กำลังสองสมบูรณ์ก็มีสองแบบนะคะ กรณีที่แบบที่ตัวกลางนะคะ เป็นเครื่องหมายบวกนะคะ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นบวก แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือแบบที่ตรงกลางเป็นเครื่องหมายลบ พอกระจายออกมาตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องหมายลบนั่นเองนะคะ ทีนี้ครูจะขอไปพูดถึงที่มาของสูตรตัวนี้นิดนึงนะคะ เพื่อให้นักเรียนเกิดความเข้าใจมากขึ้นนะคะ อ่ะ จากสมการนะคะ รูป ทั่วไป ของ วงกลม นะคะ ก็คือ x กำลังสองบวกด้วย y กำลังสอง บวกด้วย ax บวกด้วย by บวกด้วย c มีค่าเท่ากับศูนย์ อันนี้คือสมการรูปทั่วไปนะคะ ทีนี้ครูจะจัดสมการรูปทั่วไปนะคะ จุดหมายปลายทางที่ครูต้องการคือครูต้องการจัดรูปทั่วไปให้เป็นรูปมาตรฐานนะคะ จัดให้ได้นะคะ ให้ได้ รูป มาตรฐาน นะคะ ซึ่งก็คือ x ลบ h กำลังสองบวกด้วย y ลบ k กำลังสองเท่ากับ r กำลังสองนั่นเอง นี่คือสิ่งที่ครูต้องการนะคะ อ่ะทีนี้ก็จะจัดรูปแบบนี้นะคะ สิ่งที่ทำได้นะคะ ก็คือการ จับให้กลุ่มก้อนของ x นะคะ ที่มีตัวแปรเป็น x อยู่ด้วยกัน แล้วก็กลุ่มก้อนของ y นะคะ ก็คือ จัดให้อยู่ใน y จัดให้ตัวแปร y อยู่ด้วยกันนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ x ของเรามันอยู่กระจัดกระจายอยู่นะคะ ครูเขียนใหม่นะคะ ก็จะกลายเป็น x กำลังสองบวกด้วย ax นะคะ อันนี้คือ x ของเราหมดแล้วเนาะ อ่า อันนี้คือมี x อันนี้มี x ต่อไปเป็น y บ้างนะคะ เป็น y กำลังสองกับ y ตัวนี้ ก็จะกลายเป็น y กำลังสองบวกด้วย by นะคะ c ไม่มีตัวแปรใดๆนะคะ กำจัดให้มันไปอยู่ทางขวา เดิมคือบวก c พอจะกำจัดบวก c ก็ลบ c ทั้งสองฝั่งนะคะ ฝั่งซ้ายมือก็จะกลายเป็นบวก c ลบ c ก็มีค่าเป็นศูนย์นะคะ ส่วนฝั่งขวามือก็คือศูนย์บวกกับ c นะคะ ก็ ศูนย์บวกกับ ลบ c นะคะ ก็จะกลายเป็น มีค่าเป็น c นั่นเอง มีค่าเป็นลบ c นั่นเอง อ่ะ โอเค จากนั้นนะคะ ครูจะจัดตัวนี้นะคะ ให้เป็นรูปของกำลังสองสมบูรณ์ ก็จะกลายเป็น อ่า หน้ากำลังสองบวกด้วยสองคูณหน้านะคะ หน้าของเรานะคะ ก็คือตัวแปร x ทีนี้หลังของเราจะต้องเป็นตัวแปรอะไรคะ ที่ทำให้ก้อนนี้กับก้อนนี้มีค่าเหมือนเดิม อ่า ก้อนนี้ของเราครูคูณสองเกินเข้าไปใช่ไหมคะ แสดงว่าครูต้องหารสองออกมาเนาะ แล้วครูต้องการตัวแปรอะไรมีอยู่ในมือ อ่า ตัวแปร a นั่นเอง ก็จะกลายเป็น a ส่วนสอง x นะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้ อ่า ครูขอโทษ ครูเกิน x มา เพราะ x ครูเขียนไปแล้วนะคะ ทีนี้นะคะ ถ้านักเรียนงงนักเรียนอาจจะกลับไปเช็คก็ได้นะคะ ว่าเราได้ตัวแปรเดิมของเรามาไหม อ่า ถ้าเราเช็คนะคะ ตัวอันเดิมของเราก็คือ ax นั่นเอง ซึ่งก็คือตรงนะคะ การทำแบบนี้นะคะ เพื่อจัดรูปให้ได้กำลังสองสมบูรณ์เนาะ ทีนี้เราก็รู้แล้วว่าก้อนหลังของเราก็คือ a กำลังสอง a ส่วนสอง ทั้งหมดกำลังสองนั่นเอง เราได้มาแล้วนะคะ อันนี้คือก้อนของกำลังสองสมบูรณ์ของตัวแปร x นะคะ ทีนี้ถ้านักเรียนสังเกตดีๆนะคะ แสดงว่าตอนนี้หนูบวกอะไรเกินเข้ามาลูก หนูบวก a กำลัง อ่า a ส่วนสองกำลังสองเกินเข้ามาถูกไหมคะ ฉะนั้นครูจะทำการบวกเข้าทั้งสองฝั่งเพื่อให้คำว่าสมการของเราไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ขอเปลี่ยนสีแป๊บหนึ่งอ่าโอเค สีไม่แดง อ่า ทีนี้ครูจะบวกทั้งสองฝั่งนะคะ เพื่อให้สมการของเรายังคงมีค่าเท่ากันเหมือนเดิมนะคะ การที่เราแอดอะไรทั้งสองฝั่งก็จะทำให้ได้ค่าเท่าเดิมนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อเอ่อก็เป็นกลุ่มของ y บ้าง y ก็จะกลายเป็น y กำลังสองบวกด้วยสองคูณหน้าคือ y นะคะ คูณหลังของเราจึงกลายเป็น b ส่วนสองนะคะ ทีนี้การเขียนอันนี้นะคะ ก็ทำให้ครูรู้ว่า อ๋อ ก้อนหลังของครูนะคะ ก็มีค่าเป็น b ส่วนสองทั้งหมดกำลังสองนะคะ บวกทั้งสองฝั่งนะคะ อ่ะทีนี้นะคะ ครูก็ได้กำลังสองสมบูรณ์มาแล้วนะคะ ก้อนนี้ของครูก็จะกลายเป็น x นะคะ บวกกับ a ส่วนสองทั้งหมดกำลังสองนักเรียนดูนะคะ มันคือก้อนนี้นะคะ ตอนนี้ครูอยู่ก้อนฝั่งนี้ถูกไหมคะ อ่า ครูก็จัดรูปให้ด้วยก้อนนี้นะคะ ก็จะกลายเป็นตัวนี้ออกมา อ่า โอเคนะคะ ต่อไป เดี๋ยวขอขีดเส้นนิดหนึ่ง มันคือตัวนี้ แล้วถัดไปเรากำลังจะดูตัวแปร y เนาะ ตัวแปร y นะคะ เจอบวกใส่บวก y ของเรานะคะ ก็จะกลายเป็น y บวกกับ อันนี้คือหลังกำลังสอง ก็กลายเป็น b ส่วนสองทั้งหมดกำลังสองนะคะ เท่ากับลบ c บวกกับ a ส่วนสองกำลังสองบวกด้วย b ส่วนสองทั้งหมดกำลังสองอ่ะ ทีนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ เราเกือบจะได้รูปแบบที่เราต้องการแล้วนะ อย่าลืมนี่คือปลายทางของเราถูกไหมคะ แต่ปลายทางของเราเราต้องการตรงกลางเป็นลบนักเรียนเห็นไหมคะ แต่ณเวลาในณเวลานี้มันเป็นเครื่องหมายอะไรอยู่ลูก อ่า มันเป็นเครื่องหมายบวกนั่นเองนะคะ ครูก็จะจัดรูปใหม่นะคะ ก็จะกลายเป็น x ลบกับลบ a ส่วนสองทั้งหมดกำลังสองนะคะ อ่า เขียนผิดนะคะ a ส่วนสองนะคะ ทั้งหมดกำลังสองแบบนี้นะคะ แล้วก็ y ก็จะกลายเป็น y ลบกับลบ b ส่วนสองทั้งหมดกำลังสองนะคะ อ่า ประมาณนี้นะคะ มันก็คือก้อนเดิมนะคะ ทีนี้อันนี้นะคะ นักเรียนจะต้องจัดให้มันอยู่ในรูปของกำ ทั้งหมดกำลังสองถูกไหมคะ ยังจำได้ไหมคะว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าต้องการจัดให้อยู่ในรูปของกำลังสอง ถ้ามันไม่สามารถที่จะจัดด้วยตัวของมันเองได้ เรามีเทคนิคการทำก็คือเราจำเป็นต้องใส่ square root ให้มันถูกไหมคะ แล้วก็ทั้งหมดกำลังสอง ค่าที่ได้จะได้ตัวเดิมนั่นเองนะคะ มันก็จะกลายเป็นลบ c บวกกับ a ส่วนสองทั้งหมดกำลังสองบวกกับ b ส่วนสองทั้งหมดกำลังสองนะคะ แล้วก็ทั้งหมดกำลังสองซ้ำอีกทีหนึ่ง อ่ะ ก็จะกลายเป็นเกือบจะได้แล้วนะคะ ตอนณเวลานี้เราได้ r กำลังสองมาแล้วเนาะ แล้วก็นี้เราก็ได้ h กับ k มาแล้วนะคะ ทีนี้เอ่อเรารู้แล้วว่าจากรูปแบบนี้เนาะ เรารู้ h กับ k แล้ว h ของเรานะคะ ก็คือตัวนี้เนาะ k ของเรานะคะ ก็คือตัวนี้เนาะ อ่า งั้นครูขอสรุปนะคะ จากตัวนี้ครูจะได้ว่า h ของครูมีค่าเท่ากับลบ a ส่วนสอง กับ k ของครูคือลบ b ส่วนสองนะคะ แต่ในนี้นักเรียนเห็นไหมคะว่า h กับ k มันคล้ายคลึงกับตัวนี้ยัง อ่า ทีนี้ครูมันเกือบจะเหมือนกันแล้วนะคะ แต่ตัวนี้มีค่าเป็นบวกเนาะ แต่ตรงนี้มีค่าเป็นลบ ฉะนั้นครูจะจัดรูปตัวนี้ใหม่อีกนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะนำไปใช้ต่อ ครูก็จะจัดรูปได้เป็นลบ h เท่ากับ a ส่วนสองเนาะ มันมีค่าเท่ากันนะคะ แล้วก็ลบ k มีค่าเท่ากับ b ส่วนสองนะคะ ดังนั้นจากการจัดรูปนะคะ ครูก็สามารถเอามาแทนค่าได้แล้วนะคะว่า ดังนั้น square root ตัว square root ดังกล่าวนะคะ ครูก็ได้เป็นลบ c บวกกับ a ส่วนสองนะคะ ก็มีค่าเป็นลบ h กำลังสองบวกกับ b ส่วนสองก็คือมีค่าเป็นลบ k กำลังสองนะคะ ทีนี้นักเรียนสังเกตนิดนึงนะคะ อะไรก็แล้วแต่กำลังสองนะคะ เดิมทีเป็นค่าลบ ถ้ากำลังสองค่าที่ได้ก็มีค่าเป็นบวกนะคะ อันนี้ก็จะมีค่าเท่ากับบวก h กำลังสองนะคะ เช่นเดียวกับ k นะคะ ก็กลายเป็นบวก k กำลังสอง จากนั้นนะคะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่า เราสามารถสรุปได้แล้วว่า เอช เค ของเรานะคะ มีค่าเป็นลบ a ส่วนสองกับ b ส่วนลบ b ส่วนสองนั่นเอง เห็นไหมคะ h เท่ากับลบ a ส่วนสองกับลบ b ส่วนสองนะคะ ตามสูตร แล้วก็ค่าของ r นะคะ ก็คือ square root h กำลังสองบวกด้วย k กำลังสองลบ c นะคะ เราไปดู อันนี้ก็คือค่าของ r ถูกไหมคะ นี่คือค่าของ r r คือตัวที่อยู่ด้านในนะคะ แต่ทีนี้จากสูตรนะคะ เขาพูดถึง h มาก่อนกับ k มาก่อน ฉะนั้นครูทำต้องทำการจัดรูปใหม่นิดนึงเพื่อให้ได้อันเดียวกับโจทย์นะคะ อันเดียวกับสูตรที่ให้มานะคะในชีต ก็จะกลายเป็น square root นะคะ การบวกมันมีสมบัติการสลับที่ งั้นครูสลับเป็น h กำลังสองบวกด้วย k กำลังสองแล้วก็ลบด้วย c นะคะ ทั้งหมดกำลังสอง ดังนั้นครูสรุปได้แล้วค่ะว่า สรุปหมดเลยนะคะ สรุป เอช เค ก่อน เอช เค ของครูมีค่าเท่ากับ h อยู่นี่ k อยู่นี่ ก็คือลบ a ส่วนสองกับลบ b ส่วนสอง แล้ว r ของครูนะคะ ก็คือก้อนนี้นะคะ ก็มีค่าเป็น r มีค่าเท่ากับ square root h กำลังสองบวกด้วย k กำลังสองลบด้วย c นะคะ นั่นเอง